โชคชะตานะคะกำลัง คุณมีความรู้สึกว่าโชคชะตากำลัง เล่น มันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ทำให้คุณมาเจอพบเจอเรื่องแบบนี้ คุณรู้สึกว่า ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันพังคลืนลงมา มันเมื่อก่อนมันมีความสุขเห็นไหมสิบถ้วยนะคะ มันมีความสุข แต่ทุกวันนี้เหมือนคุณกับ ใครสักคนเนี่ยมันมีการ ความรู้สึกมันพังอะ อารมณ์ฟีลเนี่ยเห็นไหม อืม ต่างคนต่างพัง นะ คุณกับเขา คุณกับเขา คนในครอบครัว คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกท้อแท้ คุณรู้สึก นะ คุณรู้สึกแย่ รู้สึกแบบ คุณอาจกำลังเครียดอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินมากๆ ติดขัดมากๆ ฟีลแบบรู้สึกแย่มากๆ อืม อืม แล้วมันก็จบแบบกระทันหันด้วย มันไม่เหมือนเดิมนะคะ อืม นี่เป็นเรื่องที่คุณรู้สึกแย่ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะว่าเป็นเรื่องอะไร ขอ clarify the tower หน่อย ใบเดียวนะ ใบเดียวนะคะ The Tower เรื่องอะไร The Tower ผู้หญิงธาตุลมมิถุนตุลกุม คำพูดนะคะ ความรู้สึกแย่เกิดจากคำพูด ผู้หญิงที่มีอำนาจเหนือคุณ ที่มีอำนาจกว่า เป็นระดับควีน เขาใช้คำพูดที่คุณไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อาจจะเป็นแม่คุณ ผู้ใหญ่ในบ้าน มันทำให้คุณเสียความรู้สึก มากๆ นะ โอเคค่ะ ฮู้ พลังงาน เนกาทีฟก่อนนอน นะ โอเคค่ะ รู้สึกเหนื่อย ให้ทำคลิปเดียวทำไมเหนื่อยขนาดนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะนั่งคิดงานกันต่อ แล้วก็ พรุ่งนี้เราค่อยมา ว่ากันนะคะว่าเราจะเป็น งานโค้ดอะไรแล้วก็งาน การ์ดอะไรนะ โอเค บายบายค่ะ เจอกัน เมื่อ ถึงเวลา <laughs> หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย